ชมคะไปกันที่เรื่องราวนะคะ ความน่ารักน่ารักของน้องยูจินกันบ้างค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โห น้องยูจินของเราตอนนี้เป็นวัยที่กำลังน่ารักน่ารักเอามากๆ เพราะไม่ว่าทางด้านแม่เจนนี่เองนะคะ จะมีการออกมาโพสต์คลิปอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับน้องยูจินเนี่ยยอดไลค์ทะลุหมื่นทะลุแสนกันเลยทีเดียวค่ะ มีพี่ๆ FC แฟนคลับนะคะ เข้ามาดูพร้อมทั้งมีการเข้ามาคอมเมนต์แซวถึงความทะเล้นความน่ารักน่ารักของน้องยูจินเยอะแยะมากมายเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วทีนี้นะคะล่าสุดนี้ค่ะเราก็มีคลิปความน่ารักน่ารักของน้องยูจิน กับแม่เจนนี่มาฝากพี่ๆ FC แฟนคลับกันอีกแล้ว ซึ่งก็คือคลิปดังกล่าวนี้เลยนะคะ น้องยูจินเนี่ยก็ไปกินข้าวค่ะ กินของหวานกับแม่เจนนี่นี้แหละ แล้วน้องยูจินของเราเกิดอาการแกล้งแม่เจนนี่กลางร้านอาหารคุณผู้ชม แล้วดูทรงน้องยูจินของเราเนี่ยชอบใจชอบใจเอามากๆนะคะ ที่ได้แกล้งแม่เจนนี่คุณผู้ชมดูสิคะน้องยูจินของเราชอบใจใหญ่เลยที่ได้แกล้งหม่ามีเจนนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วค่ะพี่ๆ FC แฟนคลับที่ติดตามน้องยูจิน ก็พากันเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถึงช็อตน่ารักน่ารักนี้กันเยอะแยะมากมายสนั่นโซเชียลทั้งบอกนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าน้องยูจินน่ารักที่สุดค่ะป๊าป๊ากับยูจินดูมีความสุขที่ได้แกล้งหม่ามียูจินน้องอารมณ์ดีมากๆเลยค่ะ เสียงหัวเราะน่าเอ็นดูชอบแกล้งหม่ามีน้องยูจินน่ารักมาก รอบแรกไม่ถึงหน้าหม่ามีมีทำอีกรอบยูจินน่ารักแล้วก็ยังมีอีกด้วยนะคะ ที่บอกว่าได้แกล้งแม่ชอบสนุกนะ น่ารักดีเต้ายูมีความสุข 300% ยูจินน่ารักจังเลยค่ะ แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมค่ะที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถึงช็อตความน่ารักน่ารักของน้องยูจิน ที่น้องยูจินของเราเนี่ยชอบใจใหญ่เลยที่ได้แกล้งหม่ามีเจนนี่ค่ะอะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปความน่ารักน่ารัก เราไปฟังเสียงหัวเราะอันน่ารักสดใสของน้องยูจินกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาร้องเพลง Happy Birthday กันนะคะ bye Happy Birthday เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ เอาร้อง Happy Birthday Happy Birthday to you เอาร้องพร้อมกัน Happy Birthday to you อะไรอ่ะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you.
ดูฟันเกียวครับ
เอาไปทำ
โอนะ โอนะโอนะใหม่ โอนะ โอนะ โอนะ